เครื่องสักการะ
นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับมา
เครื่องสมควรบนโต๊ะบวงสรวง
พบพอครับ ทิดบ๊อบบี้เมืองปีทมิฬนะครับวันนี้พามาชม
และขอเรียนเชิญ ท่านผู้บริการหนูนิดบุญพลา
พิธี พลีกรรมบวงสรวงนะครับพิธีพลีมวลสาร
ในนามเจ้าภาพเพื่อจัด
พระอุปคุตนะครับรุ่นปราบมารบันดาลสุขนะครับซึ่ง
คณะศิษยานุศิษย์ วัดท่าสะแบงวัดหนองบัว
พระอาจารย์ต้อมนะครับหรือ ท่านพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม ประภัสโรวัฒสแบงนะครับเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับ
เจ้าขอพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่ง เมตตาให้กับทางวัดหนองบัวนะครับ
ท่านวิทยาธุระกร
อำเภอธวัชบุรีนะครับได้มาใส่สถานที่ในการประกอบพิธีพลีมวลสารนะครับโดย
เจ้าเขตวัด ท่าสะแบง
จะทำเป็นพระอุปคุตนะครับพระผงพระผงแจกในวาระกฐินของวัดหนองบัวนะครับในวันที่ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผม นะครับที่วัดหนองบัว ตำบลขวาวถ่วงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่พิธี บวงสรวงนะครับโดยพ่อพราหมณ์ นะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มเข้าสู่พิธีบวงสรวง เทพเทวาแล้วนะครับโดยพ่อพราหมณ์ ประจำพิธี นะครับ บรรยากาศณวัดท่าสะแบง นะครับบรรยากาศนะครับเข้าสู่พิธีพลีกรรมบวงสรวงบรรยากาศก็เริ่มครึ้มเลยทีเดียวนะครับ
นายพันนีพัฒนี ก็จะได้ประกอบพิธีกรรมในการบวงสรวง บูชาเทพยดาตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในมือโลกธาตุอนันตจักรวาล เทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดิน ทั้งปู่เจ้าปู่ตามเหสรศักดิ์หลักเมืองบรรพชนปฏิกะ และดวงวิญญาณทุกๆดวงได้เอื้ออำนวยในการประกอบพิธีกรรมวันนี้ โดยวันนี้ก็ได้มีท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคม หรือว่าท่านเจ้าคุณต้อม จะได้อธิษฐานจิตในวิธีในการเททองหล่อ พระอุปคุตรุ่นแรก ปราบมารบันดาลสุขที่ระลึกในงานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบพิธีณ วัดท่าสะแบงแห่งนี้ โดย โดยวันนี้เพื่อจะได้สมทบ สร้างมหาอุโบสถ วัดบ้านหนองบัว ตำบลเขาทุ่ง ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนากับการที่ข้าพเจ้าจะได้ประกอบพิธีกรรมวันนี้ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสมเจตจำนงทุกประการด้วยเถิด ดังพื้นแผ่นดินนี้ย่อมกล่าวได้ว่า หนาใหญ่ในระดับที่สามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และใหญ่เป็นลำดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลก โดยมีพรมแดนทางทิศตะวันออกติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และพระราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศใต้ติดกับอ่าวไทยและมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดทะเลอันดามันและสหภาพพม่าทิศเหนือติดกับสหภาพพม่าและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงกั้นระหว่างเขตแดนเป็นบางช่วง ทั้งนี้ก็ยังมีองค์สมเด็จพระปรเมนทรมาธิบดีศรีสินทรมหาวชิรากร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่สิบทรงเป็นพระมิ่งพระขวัญของปวงชนชาวไทย ผืนแผ่นดินนี้ยังมีพระพุทธศาสนา อันมีหลักธรรมคำสั่งสอนถึง แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ สู่โลกบาลทั้งสี่พระดาศีนารอดยอดพระไตรปิฎกพระสูตรพระวินัยพระไตรสมณคมทั้งเจ้าพ่อหัวเอกพระพุทธคีเนกพระพุทธคีนาย องค์พระกระจายนะโมคคราองค์พระสารีบุตร องค์พระพุทธพระธรรมพระควัมบดีองค์พระบรมสารีริกธาตุแก่นจันทร์ จงเสด็จมาปกปักรักษาเสียงกล่าวพามณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุอิปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกไว้ระวางคิวตั้งพนมกราบบังคมนมัสการเจริญสรรเสริญคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณพระรัตนตรัยคุณบรรดาสิบสองคุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณแม่นางโพธิ์ศพสามสิบเก้า คุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณสังฆเจ้าสิบสี่คุณอาจารย์สิบคุณอุปชาสิบสอง คุณแม่นางธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบ คุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณนิสวาสคุณดวงแก้วสามประการคุณสินห้าคุณสินแปดคุณสินสิบ คุณสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณปัญญาคุณโสดาคุณกกิทิคามี คุณอนาคามีคุณพระอรหันตา คุณมรรคสีคุณผลสีคุณพระนิพพานเก้า จงรวมกันมาเป็นคุณภาวะพุทธธรรมด้วยเดชาวันนี้ข้าพระพุทธเจ้ามาประกอบพิธีกรรมก็ดีก็ขอให้ประสิทธิ์เมประสิทธิ์เม สิทธิจิตตังสิทธิกัมมังสิทธิกากตากโตสิทธิเจโยเจโยนิจจัง สิทธิราโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเต
พ่อพราหมณ์ที่อ่านองค์การบวงสรวงนะครับนั่นก็คือพ่อพราหมณ์พันนีพันทวี นะครับราชครูพราหมณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
อิ มินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ มะสีลังเมปตุมังรัตวานิปัญจจเนยนะทวะยังนามานัสจาสุขันธากาพุทธครวตาธัมมครวตา สังฆครวตาสิกขาครวตาอัปปมาเทนะครวตา สุปฏิสันธาครวตากัญญามิโสวัตตตาอาหังทันเต พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโหติกโรกนาทังอัคคีปะหูปุขังอังสิเนตตวะอสิติอปโกติโย อภิรุโปมหาปัญโยทาเรนโตปิกตตยังนิพานังปรมังสุขังนิพานะ ปัจจโยโห ตุ พระจันทร์ขจรตนแห่งคนหุงตนมีรัศมีหุงเวหา พระลาหูอสุรินทาตนมืดฟ้าองค์มืดนาทูเวโหน ตนทะลงวิมานปราสาทกับทั้งเท้าจตุโรอาจทั้งสีมีพยาตตารัสสา และพยาวิรุณหกาและพยาวิรูปคาและพยาทุเวดุรัตเจ้า ต้นเป็นเงาเป็นเขาแก่เทวดาทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ผู้สัตว์บูรพาน จึงได้พร้อมกันมา